สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมอำนาจครับ
โปรดปรานค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตช้างแอทศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะ
ตามติดชีวิตช้าง at ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ เราอยู่กันที่
ครับ ศูนย์บริบาลช้างบ้านปางละครับ
ศูนย์บริบาลช้างบ้านปางลาอำเภองาวจังหวัดลำปางนั่นเอง
น่าจังหวัดลำปาง
ที่นี่นะคะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เราไว้ใช้ดูแลแล้วก็บริบาลช้างเป็นพิเศษนะ
ใช่ครับผม
ก็จริงๆแล้วเดิมที่นี่คือ ศูนย์ฝึกลูกช้างแห่งแรกของโลกนั่นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยก็ก่อตั้งขึ้นที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
ใช่ครับ ของโลกเลยที่นี่ ครับ อำเภอใช่ครับ
หรือว่าที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนคุ้นเคยกันในปัจจุบันนั่นเอง แต่ตอนนี้ที่นี่ก็ยังคงได้ใช้ดูแลน้องช้าง ซึ่งจะเป็นช้างที่
ใช
พิการนะคะเจ็บป่วย
่
ช้างชรา
หรือเป็นช้างที่อาจจะมีนิสัยดุร้ายนิด่นึง
ใช
แล้วก็รวมไปถึงช้างตกมันด้วย
ใช่ซึ่งวันนี้แหละค่ะเราจะได้มาเรียนรู้กันว่าช้างตกมันนั้นเป็นอย่างไร
ครับ อ่า
เพราะอะไรเขาถึงตกมันและเรามีการดูแลช้างตกมันอย่างไรนะคะ
ครับ Hi everyone. Today now we come to at the first camp of the elephant. Now it's maybe not the same place as the Thai Elephant Conservation Center.
อือ Yeah.
Now this is the first place now that we call Pangla now, Elephant Sanctuary. Now this is the place for the rehabilitation. Now we have many kind of the elephant now that we manage them and stay over here. Now
อือ
also including with the old age elephant, the sickness elephant, disabled elephant, now, and also the aggressive one. And the topic that get involved with uh, our story for today
อือ
is the elephant in musth period. Now that's we gonna show to everyone. Now this is the first area that we train the elephant. Now it's kind of like uh, the school now for the baby elephant.
Yeah.
This is the first uh, in the world that we have it now for a long time. And for now we just rotate it to the second camp now at the Hang Chat district.
อือ
So let's go to see now together.
ค่ะ
ครับ
เราลืมบอกไปว่าที่นี่เรามีช้างเท่าไหร่
โอ้ใช่
ได้ไม่เป็นไรมาตามมาตามมาไป
เรียกว่า on the way on the way เนาะ
โอเค on the way ไป โอเค
เราจะพา <laughs> เอาได้แล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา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 ได้แล้วเหรอ
อ่ะเราต้องตีโค้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเชือกนี้ก็คือไม่ชอบผู้หญิงอย่างเรานะคะ เราก็ต้องอยู่ห่างเขานิดนึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมุมเป็นยังไง
สวัสดีพี่ควานนะคะ โอ้ยฉันตกลูก เดี๋ยวก่อนแนะนำตัวพี่ควานก่อนพี่ชื่ออะไรคะ
สายัณห์ อินแก้วครับ
พี่สายันอิ่นแก้วนะคะ พี่ทำหน้าที่อะไรที่นี่บ้างคะ
เป็นควาญช้างดูแลช้างครับ
อ๋อ เป็นควานช้างดูแลพี่ พี่มีช้างประจำที่ดูแลคือเชือกไหนเอ่ย
สีดอกแก้วครับ
สีดอแก้วทำไมถึงสีดอ
สีดอกแก้ว
เราอธิบายอีกรอบนึง
ใช่ ครับ ช้างสีดอนะครับก็คือจะเป็นช้างเพศผู้ที่ไม่มีงานะครับ แต่
อ่า
อาจจะมีขนายนะครับคล้ายๆ กับเชือกนี้นะครับเล็กๆคล้ายๆกับเชือกนี้นะครับ
เล็กๆอ่า
เป็นช้างเพศผู้นะครับ ไม่มีงาเนาะใช่
ใช่ส่วนช้างเพศเมียเราเรียกว่าช้างพลางช้างเพศผู้มีงาเราเรียกว่าช้างพลายนั่นเองค่ะ
ช้างพังครับผม ช้างพลายครับจะเป็นคำขึ้นต้นนะพี่ปานเนาะใช่
ใช่ เหมือนเรียกแบบเด็กหญิงเด็กชายอย่างนี้แหละประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ อ่า
สำหรับเชือกนี้คือชื่ออะไรเอ่ย
ครับปันใหญ่ครับ
คำปันใหญ
คำปันให่ญ่
คำปันใหญ่นี่มีอาการป่วยยังไงบ้างคะเขาถึงมาอยู่ที่นี่
อ๋อเป็นหอด้านหลังเป็นแผลครับ
อ๋อขาข้างหลังเป็นแผล
โอ้ ทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราก็รับดูแลนะครับเราเราก็ดูแลช้าง
ใช่ค่ะสำ สำหรับช้างที่ป่วยมาจากที่อื่นหรือแม้กระทั่งว่าช้างที่ดุร้ายเจ้าของไม่ต้องการเลี้ยงแล้วนะคะก็สามารถที่จะส่งต่อมาที่นี่ได้เราก็จะดูแลช้างทุกเชือกจนวาระสุดท้ายของเขานั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ นะ so okay นะ this guy he is Mister Sayan นะ
สายยัน
Mister Sayan he is the mahout of the elephant named Sidor Kaew นะ
อือ
In the Thai I mean in the Thai language Sidor we gonna put it in the front นะ of the name of the elephant. Sidor is mean the male elephant has no tusks นะ
อือหือ
If we say Plai นะ example like me Plai na it's gonna be the male elephant that have a long tusk.
อ่า
That is name like a Mister. For the female, the girl, we gonna put in the front นะ
yeah yeah
is a Pang,
อืม ทางโปรดปราน
like a พังโปรดปรานนะ
<laughs>
<laughs> Miss or Missus โปรดปรานนะ
อ่าโอเคโอเค
This is how like we we divide the elephant นะ in Thailand.
อ่าฮะ
And he's uh, take care in the Sidor Kaew นะ and also he can come to take care this elephant named Kampan Yai.
คำปัน
So now she just enjoy eating the grass over here. This is the yeah banana grass นะ She just have uh, time now with the food over here.
อือฮึ
But for this one, she have the the symptom of her, she have the sickness นะ because she have like uh, the wound in the back leg นะ
อือฮึ
at the right side นะ It's maybe like a, she have the big wound นะ and somebody donated it to us here.
อือฮึ
So we have to take care the elephant until the rest of life in any case.
โอเคตอนนี้เราพร้อมแล้วสิ่งที่เราอยากจะทราบในวันนี้ก็คือเรื่องราวของช้างตกมัน
<laughs> กินสนใจเลย ช้างตกมันครับผม
ซึ่งซึ่งโดยปกติก็เขาก็จะตกมันในช่วงหน้าหนาวนี่แหละใช่ไหมคะ
เลือก
เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่าวิถีชีวิตของช้างตกมันการดูแลตลอดจนอาการต่างๆของเขานั้นเป็นอย่างไรตอนนี้น้องช้างเริ่มหิวอำนาจแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปกันก่อนด้านในเลยค่ะ
ครับบัวคำสวัสดีค่ะ
เชือกนี้ชื่ออะไรคะ
ขวัญดูแลครับ
สีดายะลิง
ดอจะ
สีดอยะลิง
สีดอยะลี
โอ้ พี่ควานชื่ออะไรคะ
มนตรีเทนเงินครับ
มนตรีเทียนเงิน
พี่มนตรี
อืม พี่มนตรีดูแลยะหลิ่งมานานแค่ไหนแล้วคะ
สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีนะคะ
สิบกว่าปี อายุเท่าไหร่เนี่ยครับตอนนี้อายุช้าง
ตอนนี้ ใช่
หกสิบกว่าแล้วครับ
โห
อ๋อ
โอ้เป็นแบบ
โอ้หกสิบกว่าก็ยังสมบูรณ์เนาะพี่เนาะ
หกสิบกว่ายังก็ถือว่ายังตกมันอยู่ อันนี้คือตก อันนี้คือตก
แต่ให้ก่อนบ่ได้
ปีหนึ่งประมาณกี่ครั้งคะ
เอ๊ะแต่แต่ปีนี้มันตกสองตัวสองเทื่อนะครับ
ยะหลิ่งอะ ปีนี้ตกไปแล้วสองครั้ง ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง อันนี้คือตกมานานหรือยังคะ
ตกได้วันวันที่สิบสองครับเดือนไอ้พฤศจิกานะ
อ๋อตกสิบสองพฤศจิกาก็
อื ม
ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนแล้วแหละที่ตกมัน
ใช่ครับ
โดยปกติเขาตกมันนานแค่ไหนคะช้างแต่ละเชือกเฉลี่ยแล้ว
สิบสองพฤศจิกา
เชือกหนึ่ง
แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันลงบ้องครับมันประมาณเดือนกว่านะครับ
ครับ
ลงบ้องลงบ้องคืออะไรคะ
ลงบ้องคือยังไงครับ
มันมันออกจากคุยมองจิ
อ๋อ ก็คือมีน้ำมันไหลออกจากอวัยวะเพศ
อ๋อ
คือโดยปกติคนเราจะรู้ว่าต่อมน้ำมันของช้างเนี่ยมันคือจะอยู่ตรงขมับนี่แหละบนตาอย่างเงี้ยนะคะ
ขมับ
แต่ว่ากรณีที่
ใช่
จากคลานี่มันจะออกออกตรงลงลง
ตรงนี้เนี่ยเขา คือคือโดยปกติเขาจะลงบ้องทุกตัวไหมคะ
ทุกตัวครับ
ทุกตัวแต่ก็คือมีระยะเวลา
ทุกตัว
ซึ่งช่วงแรกอ่ะมันจะไหลออกตรงตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับตรงนี้ก่อน
อ่าเราสังเกตยังไงคะว่าช้างมันจะตกมันแล้ว ดูจากอะไรได้บ้าง
มันจะมีไอ้
ที่ขมับมันจะบวมนะครับ
อ๋อที่ต่อมน้ำมันตรงนี้จะบวม
แต่แต่จ้างจ้าง จ้างตัวนี้มันจ้างเท่าจะว่าสังเกตที่ว่า ไอ้คุยมันกับมันจะเป็นนูนออกมา
อ๋อ
อ๋ออวัยวะเพศจะมีความนูนมี
นูน
ที่ว่า
ความอ๋อ
ที่ว่ามันจะสองสองสองระยะนั่นนะ
อ๋อคือเราก็จะเห็นเลย
ครับ
เขาจะแตกต่างจากปกติให้เราเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าอ๋อ
แล้วกินของมัน ขี้มันก็จะออกจะออก
อ๋อกลิ่นของอึเขาก็จะมีกลิ่นที่มันเปลี่ยนไปด้วยอ๋อ
เปลี่ยนไปด้วย แล้วถ้าถ้าเวลาอึออกมานี่คือจากเขาเขาเรียกไงจากปกติที่หยาบละเอียดหรือว่าเป็นสีเหลืองสีอะไร
จะเป็นน้ำออกมาด้วยครับ
จะเป็นน้ำมาด้วย
อ๋อมีน้ำด้วย
เออน้ำออกมาแล้วมันจะมีกลิ่นแรงเลย
อ๋อั
คร บ
อู้นี่เพิ่งรู้ว่าสังเกตจากอึได้ด้วยเพราะโดยปกติจะรู้แค่ว่าสังเกตจากต่อมน้ำมัน
เพราะว่าเขามาสังเกตที่ว่ามาอันนั้นเป็นจ้างคือจ้างหนุ่มครับ
ถ้าช้างหนุ่มๆก็จะเห็นว่า
มันจะฟอมออกมาเลย
ตุ่มปุ่มน้ำมันเนี่ยเขาจะปูดโปนขึ้นมาก่อนที่จะไหลแต่ถ้าเป็นช้างแก่ก็คือไม่ปูด
พูดก่อน ครับ มันมัน
อ๋อ
ไม่ปูด
ก็คือสังเกตได้จากอึกับอวัยวะเพศ
เช็คด้านหลังได้ด้วย โอ้อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยความรู้ใหม่
เออความรู้ใหม่โอ้
เช็คจากด้านหลังแล้วอย่าง
เช็คช่วงล่าง
กินมันจะอ
เช็คช่วงล่างเออ
<laughs> เช็คช่วงล่าง
ชี้หน้าชี้โดชี้เด
ครับก็จะกลายเป็นช้างห้าขาขึ้นมา
อยู่ประมาณสิบวัน ช้างห้าขาอ๋อ
ช้างห้าขาขึ้นมา
เราก็รู้ละว่ามันจะใครจะตกมัน
ถ้าถ้ากินอาหารปกติตีตามในป่านี่มันมัน มันจะยากนะครับ เวลาที่
อ๋อ
เวลาที่ถ่ายจะ
อ๋อเหรอ
มูลจะหยาบ จะไม่ค่อยละเอียด
อ๋อแต่ถ้ากินอาหารที่เราจัดไว้ให้มันก็จะเป็นละเอียดกว่า
แต่เขา
ครับ
ถ้าเป็นพวกหญ้าพวกอะไรอย่างงี้
ต้องต้องโม่
อ๋อต้องโม่
ก็ก็คือสีดอยะหลินนี่ก็คือเราต้องโม่ให้ด้วยไหมครับอันนี้
คือเขาไม่ไม่ค่อยฟันเขาไม่ค่อยอันนี้แล้วใช่ไหมคะไม่สามารถบดเคี้ยวอาหารได้แล้วก็ต้องมีการบดสับอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้เขาได้กินง่ายขึ้นนะเนาะ
อ๋อ แต่แต่ฟันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
นี้ครับ
อ่า
มีไหม
มันห่างอะครับ
อ๋อฟันห่า
อาจจะเป็นฟันชุดสุดท้ายแล้วเนาะพี่ปันเนาะ
ง พบทันตแพทย์ค่ะ
<laughs> พบพันตา
จัดฟันสักนิดนึง
<laughs>
ฟันห่างนะคะ โอเค
Okay, right now, now we stand, <laughs> we stand in the front of one of the elephant now that's in musth period. Now, this is the elephant named Sidor Yali. Now, and
สีดอยะริง ใหญ่
as I told you previously, Sidor is mean the male has no tusk.
ๆอือฮึ
You, you may be seen, it seems like a, he tried to show to us. Now, this is just the small incisor now, or canine. Now. So that is the thing that they use to strip the bark now, of the tree for eating. Now. So he has about sixty-seven years old, but he's still in musth period. So this is mean like a, he have a good healthy now in the like a, uh, physical. And it seems like uh, for now he just try to come to drink some water and play the water. Now. So Mister Monty is the mahout of this elephant. He told me for how to check and the trick like uh, the secret thing to check the elephant, because some of the elephant will swollen uh, at the temporal gland. This is the young bull elephant that we will know obviously when the oil drain out. But for this one, we can check at the, the penis sheath of the elephant behind, because it's gonna get like a harder and the elephant's always like a pee and take a urineนะ so its elephant may be transformedนะ to be have like a five legs, something like that. <laughs> So that's it. This is how the elephantนะ gonna have the like a, the hormoneนะ changeนะ in ten daysนะ for this elephant.
ระหว่างทางก็จะเห็นได้ว่า
รองเท้าพี่ปานนั้นได้เปลี่ยนสีไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมคนละคนละอย่างกันเหรอ
ก็จะมี คนละอย่างที่ฉันเอาสาระอ๋อเรามีพื้นที่ที่ร่มรื่นมีแหล่งน้ำและอาหารเพียงพอกับน้องช้างนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีแหล่งเอ่อพวกเราได้มีความเปียกแบบพอกรุบกริบสนุกสนานเปียกแบบคลุกคลิกนะคะวันนี้
ครับ <laughs> ให้น้องช้างได้สดชื่นนะครับตรงนี้
ใช่เพราะว่าช้างเนี่ยชอบมากเลย เนื่องจากว่าอย่างที่พี่ควานบอกไปว่าเวลาที่เขาตกตกมันเนี่ยเขาจะมีน้ำมันที่ไหลออกมาเนี่ยมันจะมีความร้อนด้วยทำให้เขารู้สึกว่าร้อนนะคะพออากาศร้อนเยอะเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาปวดหัวใดๆเหมือนเราใช่ไหมเวลาอากาศร้อนเขาก็จะต้องใช้น้ำในการ
ใช่ครับ
ล้างหน้าล้างตาชโลมบนผิวหนังต่างๆของเขานั่นเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยช้างตกมันก็คือจะขาดแหล่งน้ำไม่ได้เลย
แหล่งน้ำไม่ได้นะครับ
น้ำเย็นมากค่ะฉันอุตส่าห์ไม่เปียกตั้งแต่ต้นทาง ตรงนี้ไม่รอด เพราะว่าตากล้องเราตกไปแล้วหนึ่ง <laughs> เย็นมากค่ะคุณขา
น้ำเย็นดีใช่ไหมครับ
เย็นแบบโอ้โหอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
แนะนำตัวพี่คัวานก่อนพี่ควานชื่ออะไรคะ
บ
อินจันทร์คุณใหญ่ครับ
อินจันคุณใหญ่ อันนี้น้องช้างเชือกนี้ชื่ออะไรเอ่ย
สีดอนำโชคครับ
สีดอนำโชค
สีดอนำโชคสีดอนำโชคนี่ เอ่ออายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณห้าสิบเจ็ดนะครับ
ประมาณ ห้าสิบกว่าๆนะ
ประมาณห้าสิบกว่ากว่า
อันนี้คือเขาตกมันมานานหรือยังคะที่เราเห็นตอนนี้
ครับ
ตกมันเมื่อวันที่สามที่ผ่านมานี่ครับ
โอ้สาม
สดสดร้อนร้อนๆเลย
เออสดสดร้อนๆเลยก็เมื่อกี้แอบคุยกับพี่ควานตอนด้านหลังว่าแบบอ๋อเราเขาบอกว่าปกติเขาจะกระตุกเชือกขาดทุกปีนะคะก็จะมีการหลุดซึ่งก็จะต้องมีพี่ควานมาดูแลดิฉันก็เลยบอกว่าเขาก็เลยบอกว่าอ๋อแต่ปีนี้เขามาเชือกสั้นก็เลยถามว่าอ๋อเชือกสั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นอันตรายใช่ไหมคะบอกอ๋อก็ไม่แน่ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ห่างจากช้างประมาณสิบเมตรนะคะ
ครับ
ก็
อยู่ใกล้มากระยะ close up เลย
แล้วตากล้องเราก็คือพูดตลอดเวลาว่าอยากได้ฉากสนุกสนุกอยากได้ฉากตื่นเต้นนะคะสักนิดนึงนะคะเชือกนี้
ครับ อ่า
จริงเลยครับ
จะมีความพิเศษก็คือว่าเขาเหมือนกับจะตกมันแบบกระปิดกระปรอยนะคะก็คือตกแบบ
อ๋อ
ตกตกหายหายครับ
ตกตกหายหาย
คือแบบเป็นน้ำมันงาน่ะเขาตั้ง
เขาเรียกว่าตกมันหญ้าอ๋
ครับ
นี่ของจริงแล้วครับ
อ
ซึ่งอันนี้ก็
ถ้าตกมันหญ้านี่คือเขาจะไหลไหลไหมคะ
ไหลไหมครับไหลแล้วมันจะแห้งครับ
ไหลเหมือนกันล่ะ
ไหลแล้วก็แห้งอ๋อ
สมมติว่าเอามามัดวันกับวันก็แห้งหายไปเลยครับ
อ๋ออยู่ดีๆก็คือไหลให้เราตกใจว่าแบบอ๋อตกมันพอเอามามัดก็หายเสร็จแล้วอีกไม่กี่วันก็จะตกอีก
อืม
ประมาณสิบวันครับ
อ๋อสิบวันก็จะตกอีกเป็นแบบนี้อยู่กี่รอบคะถึงจะตกจริง
ครับ สามรอบครับรอบ
สาม
สามรอบ
ที่สองคือของจริงแล้วครับ
เนาะปีนี้
ก็คือเขาจะมีวงรอบ
มันจะตกที่ผมเลี้ยงมานี่ประมาณเจ็ดปีมันจะตกภายในเดือนธันวาแต่มันจะแปดกันมากี่วันครับ
อ๋อ
มันจะแพสกันนิดนึงนะคะก็คือ
คือว่า
<laughs>
มันจะมีการแบบห่างกันนิด
ห่างกันกี่วันอะ
ห่างกัน
หน่อยนะบวกลบได้ไม่เกินเท่าไหร่
บวก คาดเคลื่อนเนาะอาจจะคาดเคลื่อน
อ่าแป๊ดก็คือคาดเคลื่อนนั่นเอง
<laughs> ในส่วนของกลิ่นของน้ำมัน
ใช
ของช้างเนี่ย
่
ที่ว่าออกมาตั้งแต่ลงบ้องหรือว่าตั้งแต่ที่ขมับเนี่ย
ขมับ
พี่ควานคิดว่ากลิ่นที่ว่าเป็นกลิ่นฉุนของเขาเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วคิดว่ากลิ่นมันเหมือนกลิ่นอะไร
ตั้งเนี้ยผมก็เหมือนมันคล้ายๆขี้ไก่ครับ
โอ้ขี้ไก่
อ๋อ เหมือนขี้ไก่ธรรมดา
อืมเหมือนขี้ไก่เปียกๆ <laughs> ฉันว่าอย่างนั้นเพราะว่าฉันได้กลิ่นแล้วฉันรู้สึกอย่างนั้นเหมือนขี้ไก่เปียก
แต่แต่น้ำมันแต่ละตัวมันก็จะกลิ่นมันก็คล้ายๆกันเหมือนๆกันนั่นแหละครับ
ๆเนาะ
อ๋อคล้ายๆกันเหมือนเหมือนกัน
ใช่ บางฉันเคยมาแล้วก็ฉันเคยได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไอ้นี่ขี้ค้างคาวฉุนๆน่ะที่เวลาเราเข้าถ้ำอ่ะกลิ่นก็จะอย่างนั้นอ่ะมีมีอ่า
จะสับสาบเย็นเย็นๆใช่เนาะสับสับเย็นเย็นฉุนฉุนๆแล้วในส่วนพื้นที่อีกที่น่าสนใจพี่ปานทำไมเราถึงมัดด้านบนแล้วไม่มัดด้านล่างครับผม
ใช่ แต่ว่า แต่ว่า อ่า อ๋
ตรงตรงโซ่ตรงนั้น
อ
ถ้ามัดตีละมันจะกระแทกครับกระแทก
มันมัน
อ๋
กระแทกติ๊กๆครับมันเล่นโซ่ครับ
จะเล่น จะเล่นเชือกได้ง่าย
เขา
อจะเล่นโซ่
จะเล่นเชือกเล่นโซ่ได้
อยู่ที่ฟังแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
ทีแรกผมมัดตัวนั้นนะ
มันจะบ่มีแฮงเล่นนะครับ
อ
ตอนนั้นมันมีลักเนาะ
อ๋อ
๋อคือมันเป็นที่ชันแหละเขาก็จะไม่มีแรงที่จะเล่นรุนแรง
มัน แรงมันแค่แบบสมมติมีร้อยมันจะหายมันเหลือไปประมาณห้าสิบเองนะ
ครับ
อ๋อเหมือนคนเราวิ่งขึ้นเนินอะเนาะแรงเราก็จะตก
ความแห้ง
ตกลิดนิดนึง
เร็วเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอาไว้บนเนินแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของช้าง
ถ้าถ้ามัดตีเรียนๆอย่างนี้นะ พุททุกปีเลยครับ
อ๋อ
อ่าถ้าพื้นที่ราบ
ขาดทุกปี
ครับ
ปีนี้ก็
<laughs>
ลุ้นเอานะคะแต่ขอให้ไม่ขาด
แต่ตอนนี้ ใช่ขอให้ไม่ขาดขอให้ไม่ขาดดีกว่า
ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยก็ก็ห่างก็ห่างจากชุมชนห่างจากหมู่บ้านพอสมควรเราก็เลยต้องเลือกที่จะเอาน้องช้างมาไว้ในพื้นที่ป่าค่อนข้างลึกเหมือนที่เราได้เดินกันมาตลอดระยะเวลา หลายนาทีด้วยกันนะคะซึ่งก็ก็ได้หอบพอสมควรนะคะ
ใช่
ในการที่จะเดินเข้ามาเพื่ออามาดูน้องช้างว่าเขาเอาน้องช้างมาไว้ข้างในนี้ เพื่อความปลอดภัยของทั้งชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็ทั้งตัวน้องช้างเอง ถ้าเกิดกรณีหลุดพี่ควานก็จะต้องเข้ามาควบคุมดูแล แล้วก็อ่ามัดน้องช้างให้ได้เหมือนเดิม
ครับ แต่สังเกตดูเนาะพี่ปานตั้งแต่เราเดินมาเนาะพื้นที่ของช้างแต่ละเชือก จะมีเป็น backup จะเป็นภูเขา
ใช่
มีแม่น้ำไหลผ่านแล้วก็
ใช่ค่ะ
จะเป็นร่มเงา
ฮวงจุ้ยดีข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นแม่น้ำนะคะฮวงจุ้ยจะดี
ฮวงจุ้ย ไม่ใช่แค่กับเฉพาะบ้านเรือนของผู้คนนะครับ
ใช่ใช่
โอเคครับ so
อ่าฮะ
this elephant นะ this is the bull elephant นะ the same นะ
ชื่ออะไรนะ
his name is uh, นำโชคนะสีดอนำโชค
อ่านำโชค
he has about fifty years old นะ fifty and plus นะ he couldn't specific นะ
อือฮึ อือ ฮึ อือฮึ
how like a, how old is he?
อือฮึ
So his character, he's quite like a uh, frightened and also a little bit aggressive now when he start in musth period.
อือฮึ
And the time for start in musth period always start in the like a December นะ in every year December.
อือฮึ
And for the last year he just says twelve December, and for this year third December. So it's maybe minus and plus ten uh, previous and after, something like that.
อือฮึ อือฮึ
But it's gonna come in the winter season นะ
อือฮึ
So this one is can have like a, the example
อือฮึ
of the musth period, a kind like a testing is not the real musth period. So he, he said can have like a, the first, second, and third. This is the fake one. Uh, the real one will come after.
ค่ะเรามีรอบลองไฟ
ใช่ครับ <laughs> The real one uh, can show like a after, and he's quite like a frightened if somebody like a who like a he doesn't know appear like a in front of him, so he might be jump and he maybe like a try to like a spread the ear out and keep focusing with the object in front of him.
อือฮึ อือฮึ
So the mahout just told me like uh, normally in every year and also the last year we tie him with the long chain, and for the long chain sometimes he play and he can break the chain.
อือฮึ
So it's very dangerous with another elephant and the population surround here because he in musth period and he is quite like a, have like a short memorizing, like sometimes like a, he maybe doesn't know who is it and
อือฮึ อือฮึ
maybe charging or attack. So this year the mahout like a switch uh, the chain to get like a shorter,
อือฮึ
and it doesn't happen yet uh, so we hopefully don't have the situation like that, the elephant break the chain uh, and go outside. And this is how like uh, we manage uh, this elephant as a good strategic now with the location
อือฮึ
back now over here have the like a big mountain and small hill also with the big tree and the shade now, and get the water like a splash and the small river in the front that elephant can like a have the water when they're exhausted or the dirty นะ
อือฮึ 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 อือฮึ
uh, like a thirsty นะ and get dirty when they play นะ in the day, and they can like a reduce for the sunburn because they can mix and play with the mud by themselves นะ
อือฮึ อือฮึ
and Uh, for now, he's been here like uh, about one month, so he just come to stay here.
ไม่กี่วันเอง อืม
Yeah, so as we see the grass, sugar cane, and also the dry grass, this is the food that we serve it to him. And the Mahout said, if the Mahout stay with them, so he have like a calm behavior.
ขาว ฝรั่งด้วย
And uh, yeah, and uh,
โอเค
nah, forget to tell you like uh, for the diet for
อ่าฮะ
the elephant in musth period. Nah, so we gonna reduce the food and uh, fruit like uh, pumpkin,
อือฮึ อือฮึ
banana, sugar cane.
ใช่ใช่
Uh, so the mainly we gonna give it like uh, the fresh grass and the dry grass like this, and we have to control.
อือฮึ
Otherwise, the elephant maybe have the long period more than like uh, the usual.
ใช่
Nah, that's gonna happen to one elephant,
อือฮึ
and it's gonna get effect to the elephant.
อือฮึ
Maybe have like a lose the memory or have the like a problem with the ankle
อือฮึ อือฮึ
or the place that they like uh, have to stay, because some elephant like a pooping, take a pee, maybe have a dirty area, นะ
อือฮึ
have a moisture area and have the bacteria. So like uh, if it's better นะ when the elephant can move นะ
อือฮึ
can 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 move it instead นะ it's better นะฮะ Like this one นะ you can see like at the temporal gland, this is the oil that drain out นะ and it smell like uh, the chicken dung, as two of this Mahout said to me นะฮะ
อือฮึ ใช่
smell like a chicken dung นะฮะ
อือฮึ
It's very smelly นะ very smelly
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ควานทั้งสองท่านมาก
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ ราวของช้างตกมันที่นี่นะคะ หวังว่าทุกๆท่านจะได้รับชมแล้วก็เป็นความรู้ ซึ่งเราทั้งสองคนก็ได้ความรู้ใหม่ๆ
ครับ
ในเรื่องของการสัง่เกตอาการของช้างตกมันรวมถึงความแตกต่างของอาการตกมันของช้างแต่ละเชือกการดูแลนะคะที่
ใช การจัดการเนาะพี่เนาะ
ใช่ที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีพี่ควานคอยดูแลน้องช้างทุกๆเชือกเลย ซึ่งควานส่วนใหญ่จะอยู่กับน้องช้างเป็นระยะเวลาหลายๆ
ใช่ครับ
ปี จนเขาคุ้นเคย
ใช่ครับ
รวมถึงรู้ว่าจะตกมันช่วงไหนนะคะ ซึ่งโดยปกติก็จะเป็นช่วงหน้าหนาว รวมถึงการดูแลในเรื่องของการจัดการโภชนาการอาหารช้าง ต้องให้อ้อยเท่าไหร่ กล้วยเท่าไหร่นะคะ หรือว่าให้หญ้าเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
ของช้างแต่ละเชือกนั่นเอง ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการดูแลจัดการการเลี้ยงช้างของที่นี่นะคะ ศูนย์บริบาลช้างบ้านปังหละอำเภองาวจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์บริบาลในความดูแลของสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นั่นเองค่ะ วันนี้หวังว่าจะสนุกสนานไปกับพวกเรานะคะกับการเดินเที่ยวชมที่นี่เห็นบรรยากาศในการเลี้ยงช้างการดูแลช้าง
ครับ และได้รับความรู้เนาะพี่เนาะ
ใช่ ซึ่ง
นะ
ขอบพระคุณพี่ควานมากๆไหว้งามๆอีกหนึ่งครั้ง
<laughs> อีกทีพี่ควันอยู่ไหนเลย
พี่ควานอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการติดตามรับชมในเรื่องราวของการดูแลการจัดการการเลี้ยงช้างนะคะของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยหรือว่าสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ในรายการ
ครับ ตามติดชีวิตช้างแอดศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะครับ
ตามติดชีวิตช้างแอดศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางและวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ